สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำบล็อก Reconnect Screen Action และ Check Network โดยการทำงานของแต่ละบล็อกจะมีดังนี้ Reconnect เป็นการเชื่อมต่อกับมือถืออีกครั้ง Screen Action เป็นการสั่งเปิดปิดหน้าจอมือถือ และ Check Network เช็คการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนมือถือ เรามาเริ่มกันที่ Reconnect นะครับ เมื่อผมกด Run เป็นการเชื่อมต่อใหม่ ดังนั้นตัวจำลองจะถูกปิดลงเพื่อเป็นการ Restart ผมมากดเปิดขึ้นมาใหม่ ถัดไปผมจะมาลองใช้บล็อก Screen Action โดยผมจะเลือกเป็นโหมด Lock จากนั้นกด Run จอมือถือของผมก็จะถูกปิดลง จากนั้นผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด Unlock กด Run อีกครั้ง จอมือถือก็จะถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ สุดท้ายจะเป็นบล็อก Check Network ผมจะลองกด Run เห็นได้ว่าผลลัพธ์เป็น Success แต่ถ้าหากตัวมือถือได้ทำการปิด Wi-Fi ไว้นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็น Error เพราะไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำบล็อก GemPhoneFarm คลิปหน้าจะเป็นการใช้งานของบล็อกอะไรอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ